จะเห็นไหมครับว่าการที่เราจะส่งข้อมูลจาก Google Form นะครับไปแจ้งเตือนใน LINE ทำได้ไม่ยากนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรานะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับถูกใจกดไลค์ครับชอบใจสาระดีๆเหล่านี้แชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นต่อไป คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆที่มีปัญหา หรือว่าสนใจนะครับที่จะต้องการ ทำแบบสอบถาม หรือทำแบบสำรวจข้อมูล นะครับใน Google Form แล้วอยากให้ ข้อมูลที่มีคนที่เข้าไปกรอกข้อมูลใน Google Form นั้นเนี่ยกรอกแล้ว ส่งข้อมูล เมื่อคลิกส่งข้อมูลแล้ว ก็ให้ไปโชว์ในแอปพลิเคชัน LINE ส่วนตัวของเรานะครับ ตรงนี้ครับ เราก็จะพาทุกท่านนะครับไปทำ skill การส่งข้อมูลนะครับจาก Google Sheet หรือจาก Google Form เนี่ยนะครับให้ไปโชว์ในแอปพลิเคชัน LINE ทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับ ติดตามได้ที่ช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นนั้น เราก็ต้องไปสร้าง แบบฟอร์มที่ Google Form ก่อนนะครับ โดยที่เรา เข้าไปที่ Drive ของเรานะครับ เข้าไปที่ Google Drive นะครับ คลิกเข้าไปนะ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆที่สนใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นความท้าทายอีกความท้าทายหนึ่งที่จะให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานบนคอมพิวเตอร์บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปเพิ่มงานของเราก่อนนะครับ โดยที่เราจะไปสร้าง Google Form นะครับ สร้าง Google Form ขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ Google Form ตรงนี้เดี๋ยวจะ สร้าง นะเป็นฟอร์มที่เราอาจจะใช้ในเรื่องของการ สำรวจการ ใช้งานนะครับอันดับแรกเราก็จะตั้งชื่อก่อนนะครับ ชื่อผู้ที่กรอกข้อมูลนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ชื่อสกุลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่สำหรับให้ คนที่เราต้องการให้เขาเนี่ยนะครับ มากรอกข้อมูลของเรานะครับ เราก็เลือกนะตรงนี้ก็อาจจะ เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ โดยที่เขาจะใส่ชื่อสกุลลงไปในนี้นะครับ คลิกมีความจำเป็นนะอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเพิ่ม Copy ไปเลยนะครับ ชื่อสกุลเอาอะไรอีก เอาเป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะ เราก็ให้เขาใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ ทำการ จะให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลเนี่ยเราก็มาสร้างข้อมูลใน Google Form ก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เป็น คำตอบสั้นๆนะครับก็ได้นะให้เขาใส่ตัวเลขเข้าไปนะตัวนี้เราเลือกได้นะครับจะให้เขากรอกแบบไหน นะครับก็ให้เขากรอกตัวเลขเข้าไป นะ หลังจากนั้นเอาอะไรครับเบอร์โทรศัพท์แล้วเอา เบอร์เอาอะไรดี นะ เอาการ ขอ ใช้ ห้อง อย่างนี้ก็ได้นะครับเราจะทำ Google Form เกี่ยวกับการขอใช้ ห้องประชุมนะครับ การขอใช้ห้องประชุม ก็ให้เขาระบุครับระบุห้อง ประชุม นี่เราก็จะทำ สั้นๆนะครับก็ให้เขาวงเล็บระบุห้องประชุมก็เป็นคำตอบสั้นๆนะหรือเราจะสร้างให้เป็น ให้เขา ติ๊กก็ได้นะครับให้มีตัวเลือกก็ได้ห้องประชุมใหญ่ ห้อง ประชุม ใหญ่ อันนี้ห้องประชุมเล็ก ครับตรงนี้เราก็ สร้าง ดรอปดาวน์ลงมาเพื่อที่จะให้ ผู้ใช้ห้องประชุมนะครับเป็นคน เลือกว่าจะใช้ห้องประชุมใหญ่หรือห้องประชุมเล็กนะครับชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ เราจะเพิ่มวัตถุประสงค์ของการใช้ นะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการใช้ประชุมเรื่องนี่นะครับ ประชุมเรื่อง เราก็ ให้เขาระบุ ตรงนี้ก็ให้เขาระบุเองนะครับเป็นคำตอบสั้นๆต่อไปนะครับ เราก็ ประชุมวันที่นะครับ วันที่ประชุม วันที่ จัด ประชุมนะครับตรงนี้เราก็ให้เขาเลือกเป็นวันที่นะครับแล้วก็ เวลาด้วยนะครับก็จะเป็น วันที่ นะครับแล้วก็ระบุเวลาด้วย รวมเวลานี่ครับก็จะระบุเวลาเข้าไปด้วยนะตอนนี้เราก็จะได้นะครับ Google Form Google Form เราก็จะเป็นการ จองห้องประชุม นะครับ การจองห้องประชุมเราก็จะได้ Google Form นะครับขึ้นมานะก็จะเป็นฟอร์มเกี่ยวกับการจองห้องประชุมนะครับให้ จะมี ให้เลือกว่าห้องประชุมที่จองมีห้องประชุมอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็สร้างขึ้นมาเป็นห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กนะครับ เมื่อเราสร้างฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาดูนะครับว่า ฟอร์มนี้เราสามารถที่จะทำงานได้ไหมส่งข้อมูลได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับก็จะเป็นฟอร์มของเรานะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา ก็จะมีระบุชื่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะการขอใช้ห้องประชุมเมื่อสักครู่เราเลือกไปแล้วนะครับ จัดทำไปแล้วห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กนะครับ ประชุมเรื่องอะไร แล้วก็วันที่จัดประชุมวันที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ฟอร์มเราสร้างใน Google Form เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ข้อมูลในนี้ครับ เมื่อมีเพื่อนๆ หรือว่าคน ที่เราให้บันทึกข้อมูลนะครับ อย่างตัวอย่างนี้คือการจองห้องประชุมเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไป ใช้งานในเรื่องของ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้มี จัดประชุม กลุ่มมีใครจะเข้าบ้างนะก็ให้สร้างฟอร์มขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยพอเขากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อมูลตรงนี้เราต้องการที่จะส่งไปให้กับ ผู้ที่จัดประชุมหรือผู้ที่รวบรวมข้อมูลนะครับ เราจะให้ส่งไปในไลน์ของเขาเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ โดยที่เราก็เข้าไปที่หน้าของฟอร์มที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม 3 ปุ่ม ที่อยู่ด้านมุมขวานี้นะครับ เข้าไปแก้ไขที่โปรแกรมแก้ไข Script นะครับ คลิกเข้าไป นะเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็จะเข้ามาสู่หน้าการแก้ไข Script ของ แอป Script นี้นะครับ นะเมื่ออันนี้ก็จะขึ้นค้างไว้อยู่เมื่อสักครู่ที่เราทำไว้แล้ว นะครับ Script ตัวนี้เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้ที่ ข้างล่างของคลิปนี้แล้วกันนะครับ นี่ผมลบไปก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่นพอเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปก๊อปนะครับ Script ตัวนี้ครับ ที่เริ่มตั้งแต่ฟังก์ชันนี่นะครับ ฟังก์ชัน send line notify นะครับก๊อปไปหมดเลยไปถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ไปถึงบรรทัดสุดท้าย นะ เครื่องหมายอย่าลืมนะครับ Ctrl C เสร็จเรียบร้อยก็มาวางที่บรรทัดที่1นะครับที่ กระพริบอยู่นี่นะครับ แค่นี้ครับ ก็ ใกล้เสร็จละเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องมาแก้ไขนะครับ แก้ไขที่บรรทัดที่4นะครับ เป็น ที่อยู่ ID ของฟอร์มนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 5 เป็นที่อยู่ของโทเค็นก็คือเป็นที่อยู่ของ Line Notify นั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าที่อยู่ของฟอร์มนี้มาจากไหนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่หน้า Google Form นะครับ จะเห็นที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ที่เป็น doc.google.com/form/d นะครับ ให้เราเอาชื่อที่อยู่หลัง /d นี่นะครับ นะใช้เมาส์คลิกเลยลากมาจนถึงก่อน /edit นะครับ แค่นี้นะครับ เลือกแค่นี้แล้วกด Ctrl C เสร็จเรียบร้อยเข้ามาหน้า Script นะครับ ให้เราเอามาวางตรงช่องที่ 4 ในวงเล็บนี่นะครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนี่นะครับ ใช้เมาส์คลิกเลย อย่าให้เครื่องหมาย หายนะครับ ก็คลิกไปเลย แล้วกด Ctrl V เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ ID ของ Form App ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเอาโทเค็นนะครับโทเค็นใน Line Notify นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Line Notify เขาจะเข้าไปที่หน้าเว็บ Line Notify แล้วให้เราล็อกอินเข้ามานะครับล็อกอินเข้ามา เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปที่หน้าของฉัน นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างออกโทเค็นตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปครับ ชื่อที่เราจะให้ออกคืออะไรนะการจองห้อง การ จอง ห้อง ประชุม นี่นะครับ จะให้ส่งไปที่ใครนะครับ ก็ส่งไปที่ LINE ของ บุคคลที่เรา จะให้เขาเป็นผู้รับผิดชอบ หรือตัวเราเองนะครับ ก็กดส่งข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เอาที่อยู่ตรงนี้ครับโทเค็นตรงนี้นะคัดลอก นะครับ เพื่อกันหายให้เราไปวางไว้ที่โน้ตครับ เข้าที่โน้ต new ขึ้นมานะครับ new ขึ้นมา new แล้วก็กด วางโทเค็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก๊อปครับ Ctrl C แล้วเอาโทเค็นตรงนี้ครับ มาใส่ใน แอป Script เมื่อสักครู่ในบรรทัดที่ 5 นะครับ ใส่เข้าไปเลย เลือกวาง ในวงเล็บนะครับ เลือกแล้วกด Ctrl V บรรทัดที่ 6 ด้วย นะครับ ใส่เข้าไปเลย 6 ด้วยวาง ทั้ง 2 ตำแหน่ง เพราะอันนี้จะเป็น ID ของโทเค็นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกตรงนี้ครับ บันทึกโครงการ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะไม่ขึ้นตัวหนังสือสีแดงนะลองเรียกใช้ดูนะครับ เรียกใช้ดู นะ ก็จะให้ขึ้นตรวจสอบสิทธิ์ว่าให้เราเข้าถึงสิทธิ์ได้ไหม เราก็กดตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็ใส่ เลือกบัญชีของเรา เลือกขั้นสูงนะครับ ไปที่การจองห้องประชุมแบบไม่ปลอดภัย นะครับ เขาก็จะไปหน้าให้เรากดอนุญาต เราก็กดอนุญาตนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ระบบก็จะดำเนินการรัน นะครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้ครับดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ Line Notify ก็จะขึ้นมา ให้เราละว่ามีการใช้ห้องประชุม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรา ทำการก๊อปที่อยู่ของ Form App นะครับ ID มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วางที่อยู่โทเค็นของ Line Notify เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ไปเพิ่ม ให้มีการเรียกใช้อัตโนมัตินะครับ เราจะเพิ่ม trigger ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้มีการแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีการกรอกข้อมูลนะครับ ให้เราไปเพิ่ม trigger นะที่มุมข้างล่างขวา นะครับ คลิกเข้าไป ตัว trigger ก็จะบอกว่าการจองห้องประชุมเนี่ยเลือกจะให้เขา ส่งมาจากไหนก็ส่งจากฟอร์มที่เขากรอกนะครับ จะส่งมาเมื่อไหร่ นะส่งมาเมื่อ มีการส่งฟอร์มนะครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้แจ้งเตือนเราเมื่อไหร่แจ้งเตือนทันทีเลยนะครับ เมื่อมีการส่งข้อมูลแค่นี้ครับเราก็กดบันทึก นะระบบก็จะถามให้เราอนุญาตการเข้าใช้งาน เมื่อสักครู่เราอนุญาตไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดได้เลย เราจะไปลองทดสอบดูนะครับว่า จะขึ้นมาใน LINE หรือเปล่านะครับเอาลองดู ตอนนี้เราจะส่งชื่อเข้าไปนะครับ การ ทดสอบนะ ชื่อการ คนจองห้องประชุมนะครับ ชื่อการนามสกุลทดสอบเบอร์โทรศัพท์ ใส่เข้าไป ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใช้ห้องประชุมอะไรครับ ห้องประชุมเล็ก ประชุมเรื่องอะไร ประชุมเรื่อง การ ใช้งาน LINE นี่ ก็ได้เราใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามาไหมประชุมเมื่อไหร่นะครับ เราก็ประชุมวันพรุ่งนี้วันที่ 20 นะครับ เวลา 08.30 เราจะส่งแล้วนะครับ ข้อมูลนี้จะขึ้นไปยัง แจ้งเตือนเราไหมที่ LINE ไหมนี่ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะเราเข้าไปดูที่ LINE ส่วนตัวของผู้รับผิดชอบครับ เข้าไปดูเลย นี่จะเห็นนะครับว่ามาแล้วการจองห้องประชุมนะชื่อการ ทดสอบเบอร์โทรศัพท์ ขอใช้ห้องประชุมห้องประชุมเล็ก ประชุมการใช้ LINE ประชุมเมื่อไหร่นี่ครับ จะเห็นไหมครับว่าการที่เราจะส่งข้อมูลจาก Google Form นะครับไปแจ้งเตือนใน LINE ทำได้ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้ จะเห็นนะครับว่าการที่เราจะเอาข้อมูลจาก Google Form เนี่ยนะครับ เมื่อมีการส่งข้อมูลไปอีก นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปโชว์ในที่ LINE ของเราอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการทราบข้อมูลว่า ตอนนี้เพื่อนๆที่กรอกข้อมูลใน Google Form ของเราแล้วเขาส่งข้อมูลมาหรือยังนะครับ ก็จะแจ้งเตือนใน LINE ของเราได้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่าข้อมูลส่งแล้วส่งเมื่อไหร่ไม่ตกหล่นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ถูกใจกดไลค์ครับ ชอบใจสาระดีๆเหล่านี้แชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นต่อไป คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องไหนประเด็นใดแก้ปัญหาอะไรนั้นมาติดตามได้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ